ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่ง ถ้าจะบอกว่า เป็นฎีกาที่ผมก็ยังไม่เคยอ่าน ก็ว่าได้ ก็เราจะได้อ่านพร้อมๆกันนะครับ ได้อ่านพร้อมๆกัน ระหว่างที่อ่านนี้อาจจะ ตัดเข้าโหมดเพื่อทำการบันทึกข้อมูลนะครับ อาจจะไม่ได้ พูดแทรกหรือว่าเป็นการอธิบายนะครับ จะเป็นการอ่านเนื้อหาให้เต็มตาม เนื้อหาไม่ได้ดัดแปลงเนื้อหานะครับ เพื่อที่จะบันทึกไว้ไว้ฟังในภายภายหลัง นะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย ในที่นี้จะไม่ได้ให้ เชิงการอธิบายหรือว่าเชิงของการ ให้ความเห็นอะไรนอกเหนือไปจากเนื้อความใน คำพิพากษานะครับ ไม่ได้ตีความนะครับ คำถามนะครับจากบทบรรณาธิการ ถามว่านะครับ คำถามนะครับ ที่ดินซึ่งเป็นสินส่วนตัว แต่เจ้าพนักงานที่ดินออกโฉนดให้หลังจากมีการจดทะเบียนสมรสแล้วนะครับ หลังจากมีการจดทะเบียนสมรสแล้วที่ดิน จะมีผลให้ที่ดินกลับกลายเป็นสินสมรสหรือไม่ นะครับ ซึ่ง จากคำถามนี้ก็มีคำตอบที่เป็นฎีกามาอธิบายนะครับ ที่ดินสินส่วนตัวนะ แต่ว่าเจ้าพนักงานที่ดินออกโฉนดให้ หลังจากจดทะเบียนสมรสแล้ว จะมีผล ให้ที่ดินกลับกลายเป็นสินสมรสหรือไม่นะครับ นี่คือคำถาม นะครับ มาดูคำตอบจากฎีกานี้นะครับคำพิพากษาฎีกาที่ สองแปดห้าหนึ่ง ปีหกหนึ่ง นะครับ ฎีกานี้ อธิบายไว้ว่า เหตุที่ผู้ตายนะครับ เนื้อหาในฎีกานะครับเหตุที่ผู้ตายมีชื่อเป็นเจ้าของที่ดินเพียงผู้เดียว เนื่องจากผู้ตายได้รับการยกให้ที่ดินพิพาทจากบิดามารดา ผู้ตายครอบครองทำประโยชน์มากกว่า สี่สิบ ปี ซึ่งเป็นเวลาก่อนที่ผู้ตายอยู่กินและจดทะเบียนสมรสกับผู้ร้องสอด อ่า ถ้าอ่านฎีกานี้ในความหมายเนี่ยฎีกาอาจจะย่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำความเข้าใจสักนิดนึง เหตุที่ผู้ตายมีชื่อเป็นเจ้าของที่ดินนะครับครับผู้ตายที่ดินนี้มีชื่อผู้ตายเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวนะ เนื่องจากผู้ตายนั้นนะครับได้รับการยกให้ที่ดินพิพาทจาก บิดามารดา นะครับแล้วหลังจากนั้นผู้ตายก็ครอบครองทำประโยชน์มามากกว่า สี่สิบ ปี ซึ่งเป็นเวลาก่อนที่ สี่สิบ ปีก่อนที่ผู้ตายจะอยู่กิน และจดทะเบียนสมรสกับผู้ร้องสอดนะครับ ในฎีกานี้จะมีผู้ร้องสอดร้องสอดเข้ามานะครับที่ดินพิพาทจึงเป็นทรัพย์สิน ที่ผู้ตายมีอยู่ก่อนสมรส ที่ดินพิพาทจึงเป็นทรัพย์สินที่ผู้ตายมีอยู่ก่อนสมรส เป็นสินส่วนตัวของผู้ตายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่ง แม้เจ้าพนักงานที่ดินออกโฉนดที่ดินพิพาทให้แก่ผู้ตายหลังจากผู้ตายจดทะเบียนสมรสกับผู้ร้องสอดแล้ว แม้เจ้าพนักงานที่ดินออกโฉนด ที่ดินพิพาทให้แก่ผู้ตายหลังจากที่ผู้ตายจดทะเบียนสมรส กับผู้ร้องแสดร้องสอดแล้วก็ไม่มีผลทำให้ที่ดินพิพาทซึ่งเป็นสินส่วนตัวของผู้ตาย กลับกลายเป็นสิน เป็นทรัพย์สินที่ผู้ตายได้มาในระหว่าง สมรสอันจะเป็นสินสมรสนะครับตาม มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง เมื่อที่ดินพิพาทเป็นสินส่วนตัวของผู้ตายผู้ตายจึงมีสิทธินำทำพินัยกรรมยกที่ดินพิพาทให้แก่จำเลยได้อ่า อันนี้ถ้าดูจากฎีกานี้นะครับโจทก์คือใคร โจทก์คือใครนะครับจำเลยคือใคร จำเลยเนี่ยถ้าดูจากเนื้อหาถ้าไปดูในฎีกาเต็มนะครับอันนี้อันนี้ผมก็ไม่ได้ดูฎีกาเต็มเหมือนกันดูจากย่อย่อย่อสั้นของฎีกาจำเลยเนี่ยเป็นผู้รับพินัยกรรมนะครับถูกฟ้อง โจทก์เนี่ย โจทก์นี่ไม่ทราบไม่แน่ใจว่า แต่ว่าในส่วนของผู้ร้องสอดนี่เป็นภรรยานะครับเป็นภรรยาร้องสอดเข้ามา คือในส่วนของ โจทก์เนี่ยเป็นทายาทอีกคนหนึ่งนะครับแต่ว่าจำเลยเนี่ยเป็นผู้ได้รับพินัยกรรมเมื่อจำเลย ได้รับพินัยกรรมยกให้ที่ดินที่เป็นสินส่วนตัวที่ผู้ตายมีอยู่ก่อนสมรสนะครับ จำเลยทรัพย์นี้ก็เลยสามารถที่จะทำพินัยกรรมยกให้ บุคคลใดก็ได้นะครับเป็นสิทธิ์ของผู้ตายนั่นเองนะครับจากฎีกานี้นะครับ เมื่อจำเลยได้รับพินัยกรรมย่อมมีสิทธิตามพินัยกรรม แม้ว่านะครับในฎีกานี้จะเน้นในส่วนของแม้ว่าเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยจะออกโฉนดที่ดินให้แก่ผู้ตายเนี่ยหลังจากที่จดทะเบียนสมรสกับผู้ร้องสอดแล้วก็ตามนะครับ คืออะไรที่เป็นสินส่วนตัวก่อนที่จะมีการสมรสนะครับถึงแม้จะยังไม่มีเอกสารสิทธิ์อย่างเช่นโฉนดเนี่ย ในข้อเท็จจริงนี้เนี่ยผู้ตายเนี่ยเขาได้ครอบครองที่ดินนี้มา ก่อนที่จะ อยู่กินมาจดทะเบียนสมรสกับผู้ร้องสอดนี่สี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ที่ดินผืนนี้นะครับแปลงนี้ก็เลยเป็นของ ของผู้ตายนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นฎีกาสั้นๆนะครับที่จริงฎีกานี้ จามย่อมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็น เป็น เป็นฎีกาสั้นๆนะครับที่จะขยาย ต่อยอดได้ ท่านสามารถ นำเลขฎีกานี้ไปสืบค้นหรือว่าขยายความได้นะครับ เลขฎีกาที่สองแปดห้าหนึ่งปีหกหนึ่งนะครับ ที่ดินที่ครอบครองมาก่อน ออกโฉนดนะครับออกโฉนดนั้นออกหลังจากสมรสแล้ว บางคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยเมื่อ อ่าโฉนดที่ดินมันก็ จดทะเบียนออกโฉนดหลังจากที่สมรสแล้วมันก็ควรเป็น เป็นสินสมรสไม่ใช่หรออะไรประมาณนั้นอาจจะมีการเถียงกันอย่างนี้นะโดยฎีกานี้ก็คงก็คงเถียงกันอย่างนี้แหละครับการฟ้องกันมาตั้งแต่แรกก็คงเถียงกันประมาณนี้สุดท้ายศาลฎีกาก็ได้มาวินิจฉัยว่า สินสมรสที่มีอยู่ก่อนสมรสก็เป็นสินสมรสนะครับถึงแม้จะจดทะเบียนออกโฉนดหลังจากสมรสแล้วก็ยังเป็นสินส่วนตัวอยู่นั่นเองนะครับ นะสินส่วนตัวที่มีอยู่ก่อนสมรส ถึงแม้จะออกโฉนดหลังจาก จดทะเบียนสมรสแล้วก็ยังเป็นสินส่วนตัวนะครับไม่เกี่ยวกัน นะครับทะเบียนทะเบียนโฉนดไม่ได้บอกว่าโฉนดเกิดขึ้นหลังจากสมรสแล้วจะกลายเป็นสินสมรสนั้นไม่ใช่นะครับท่าน โอเคครับฎีกาสองแปดห้าหนึ่งปีหกหนึ่งก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวก็ จบไปนะครับสำหรับฎี